ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ก็อยากจะมา คุยกัน แบบอิงพระธรรมคำสอนไปด้วย ชีวิตที่ว่างเปล่า ขาดหน้าที่ ขาดการดูแลตนเอง ขาดชีวิตสังคม ที่จะร่วมสร้างประโยชน์ เพื่อจะให้ไม่ว่างเปล่าของชีวิต ผู้สูงวัยหรือผู้ที่หลัง หมดหน้าที่ ในกระแสโลก ถ้าหากว่าเราไม่ได้น้อม ว่าชีวิตเราไม่อยู่ในความว่างเปล่า เราควรจะทำอะไรให้ ไม่เกิดความว่างเปล่าในชีวิตเรากัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่สูงวัย หรือผู้ที่หลัง เกษียณราชการเกษียณหน้าที่ โดยประมาณ 60 ปีนะก็น่าจะมีชีวิตที่ได้พบได้เจอ กับความว่างเปล่าของชีวิต กันพอสมควรนะ หลายเหตุหลายประการทีเดียว แต่เท่าที่ เราได้น้อมเหมือนกัน นะผู้ที่ประกอบเลี้ยงชีพ นะด้วยหน้าที่ของตน ไม่จำกัด เวลาไม่จำกัดอายุ แล้วก็ไม่จำกัด นะสถานที่ใดๆ เราได้น้อมเห็นธรรมชาติมนุษย์เรา นะไปพัก ในชีวิต ตามใต้สะพานก็ดี ตามสนาม สาธารณประโยชน์ต่างๆก็ดี แต่ในขณะเดียวกันเราเหมือนชีวิต จะมีความว่างเปล่า แต่ถ้าเราน้อมถึงยามปกติ การดำรงชีพ กับบุคคลต่างๆที่ใช้ชีวิตเหมือนความว่างเปล่านั้น ก็ทำหน้าที่ ขวนขวายเลี้ยงชีพของตน ก็ทำให้เกิด การทำ หน้าที่ให้เกิดประโยชน์ส่วนรวมได้ นะจะเห็นผู้ที่เก็บ นะของใช้ที่ ทิ้งถังขยะแล้วก็ยังเก็บมาเพื่อจะให้ มีหน้าที่ของตน ในการที่ สร้างประโยชน์ตนก็คือการเลี้ยงชีพ สร้างประโยชน์ส่วนรวมก็คือนำสิ่งที่ เก็บมานั้น นำไปใช้ประโยชน์ต่อไป เท่าที่ดูเท่าที่เห็นนะก็เห็นทั้ง เด็กก็มี วัยท่ามกลางก็มี แล้วก็มีผู้สูงวัยก็มีนะตามกองขยะ ตามถังขยะ ตามสิ่งที่เห็นว่า สามารถ นำร่างกายของตน ไปสู่สร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้น ก็จะไม่มีความว่าง นะถึงจะเยาว์วัยท่ามกลางหรือสูงวัยก็ไม่มีก่อนว่าง ก็ทำให้ฝึกฝนอบรมตัวเองไปด้วย เพราะโอกาสต่างๆ ที่จะใช้ชีวิต ในหน้าที่ ไม่ให้เกิดความว่างนั้น ก็สร้างประโยชน์เสมอเรื่องส่วนตน นะสร้างประโยชน์ส่วนรวมนะสร้างประโยชน์ท่าน ถ้าเราเป็นผู้สูงวัยจำเป็นที่จะต้อง เป็นผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน เราจะทำอย่างไร กับสิ่งที่หมดวาระหน้าที่ภายนอก นะก็จะต้องน้อมรับหน้าที่ภายใน ที่จะต้องเป็นกำลังใจ ให้ลูกให้หลาน ให้สังคมภายใน เนื่องจากตนนั้น หมดโอกาสภายนอก ก็มาทำประโยชน์ภายใน ไม่ให้เกิดความว่าง ให้เกิดความเจริญตาเจริญหู เจริญกาย ถ้าเราได้ฝึกได้อบรมตนไม่ให้มีความว่าง และก็ต้องน้อมเหมือนกันว่าชีวิตของคนทั้งหลาย ของพวกเรากัลยาณมิตรพุทธบริษัทสี่นั้น ก็จะต้องพัฒนาไปถึงเป้าหมายของชีวิต ก็คือกำลังใจที่ต้องฝึกต้องอบรม ต้องเกิดความเชื่อมั่นขึ้น เนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เราใช้ชีวิต ก็ต้องใช้ร่างกายของตน ดูแลร่างกายของตนตาหูจมูกลิ้นกาย นะให้เกิดประโยชน์นะเท่าที่เรามีชีวิต จะไม่เกิดความว่างนะถ้าเราน้อม สั่งสอนตนเอง เราคงไม่น้อมเรื่อง ผลประโยชน์ภายนอกเพื่อตน แต่เราจะสามารถสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้น จากตนก็คือใช้ร่างกายให้เกิดคุณค่า ให้เกิดบุญ นะเกิดบารมี และเติมกำลังใจของตน ไม่ให้ ซึมเศร้าหรืออับเฉา หรือปรุงแต่งว่าชีวิตของเรา เป็นผู้ที่ไร้ค่า อยู่กับไม่มีค่าของชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะใช้ชีวิตอย่างไร ไม่ให้เกิดความว่าง ทางการกระทำของเรานะ กิจกรรมต่างๆเราก็ไปเสนอสิ่งที่ นะเติมให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านทั้งความรู้สึกนึกคิด ทั้งคำพูดและการกระทำของตนก็ถือว่าเป็นประโยชน์ ของผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิต นะจนกระทั่งเดินทางไปสู่สูงวัย หลังหมดหน้าที่ในกระแสโลก แต่หน้าที่ที่เราต้องทำประจำไม่ให้เกิดความว่าง ก็จะต้องมี นะสืบเนื่องกันทุกวันเหมือนกัน ถ้าเราปล่อยให้ชีวิตของเราทั้งหลาย อยู่กับความว่างก็จะทำให้การเรียนรู้ธรรมชาติชีวิต ขาดหายไป จากการที่เราได้เห็นเราสูงวัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ท่านก็ นะ หนีไป นะจากกันจริงๆก็คือหนีจากไปเลย เราจะหวนไปสู่สิ่งที่ท่าน ได้บอกกล่าวให้เรามีกำลังใจ ในการที่จะทำชีวิต ของเราไม่ให้มีความว่างเปล่าไปวันๆ เมื่อถึงกาลเวลาร่างกายของเราก็ต้องเสื่อมถอย นะตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสต่างๆเหล่านี้ ก็ต้องเสื่อมไปอยู่ในกรอบขอบเขต ที่จะต้อง นะไม่ให้เกิดความว่าง ก็คือจะต้องมีการดูแลตนเอง นะ ต้องซ่อมแซมต้องดูแลประคับประคอง แล้วก็ทำหน้าที่ของตน นะต่อลูกต่อหลานก็ยังดี เมื่อไม่ว่างแรงกระทบย่อมจะเกิดขึ้นโดยง่าย นะเช่นสมมติเรามีประสบการณ์ชีวิต นะมากมาย นะสร้างตนก็มากมายประสบการณ์ชีวิต ก็เหลือล้น แต่สิ่งที่เราจะต้องเห็นความเป็นไป ของจิตใจของความคิดของตนนั้น นะมีแต่ความอ้างว้างเดียวดาย ไม่ได้น้อมไปสู่การทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นใดๆก็จะทำให้ตนนั้น หมดคุณค่าไปด้วย และทำให้สูญเสียสิ่งที่เรามีประสบการณ์ชีวิต นะมีโอกาส เราก็ใช้โอกาสนั้น ตอบแทนมอบหมาย สู่ทายาทสู่ลูกสู่หลานสู่สังคมให้เป็นประโยชน์ นะเราจะเดินตามถนน ตามลำคลอง หรือสถานที่ที่เราต้องเกี่ยวข้องนั้นเราก็สร้างประโยชน์ได้ นะ ทำความสะอาดสาธารณประโยชน์ นะเจอขยะเราก็เก็บขยะ เอาไปทิ้งในภาชนะ หรือจะเอาไป แปรรูป ให้เกิดประโยชน์สืบไป ก็ถือว่าเป็นการสร้างประโยชน์ให้เกิดบุญเกิดกุศลได้เช่นกัน นะสิ่งที่เรา จะเห็นแรงกระทบ กับชีวิตของเราในขณะที่เราได้ใช้ร่างกาย ของตนนั้นเรียนรู้ การสร้างบุญสร้าง บารมี ก็พิสูจน์กันตอนที่เราว่าง จากหน้าที่ภายนอก เพราะเหตุทำไมคำถามคำตอบที่เกิดขึ้น กับเรานั้น เราสร้างความเพียร นะกันหรือไม่ น้อมถึงสัมมาทิฏฐิของเรา เกิดขึ้นหรือไม่ นะถ้าหากเรามีโอกาสถามคำถามให้ตัวเอง แสดงว่าเราก็จะสามารถฟื้นฟูสิ่งที่ชีวิต ที่เรามีอยู่ จะเป็นวัยหนึ่งวัยใด ก็ตามแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงวัย นะก็จะมีพลังในการที่ ดูแลตนเอง และก็พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ นะจะไม่เกิดความว่าง และจะไม่ปรุงแต่ง ผู้อื่นโดยธรรมชาติอีกด้วย แต่ถ้าเราปล่อยโอกาส ที่จะสร้างประโยชน์ให้เกิดต่อตนต่อสังคมนั้น โอกาสที่เราจะเผลอตัวเผลอตนไปปรุงแต่ง ไปกล่าวร้ายกล่าวโทษคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานบริวารญาติพี่น้อง นะว่าทำไม นะ ไม่ดูแลเรา ไม่ช่วยเหลือเรา ไม่มอบหน้าที่ให้เราได้มีการทำหน้าที่กันบ้าง ส่วนใหญ่ นะพวกเรา ที่มีโอกาสได้เรียนรู้ พระธรรมคำสอน เรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญา ก็มีโอกาสนะสั่งสมไว้ ตามบรรพบุรุษของเรากัน เมื่อเราสั่งสมไว้ในอดีตนะตามบรรพบุรุษนั้น เราก็ต้องน้อม นะความร่มเย็นเป็นสุขการสร้างประโยชน์ นะจนกระทั่งบั้นปลายชีวิต นะมีการ เย็บปักถักร้อย มีการ นะ ทำกิจกรรม ของผู้สูงวัยนะสมัยอดีตเรา ก็ได้เห็นความไม่ว่าง นะผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมีกิจกรรมด้านกำลังใจ นะไปร่วมกิจกรรมตามศูนย์รวมต่างๆ เพื่อจะได้สร้างประโยชน์สุดท้ายบั้นปลายชีวิต นะจะไม่เกิดความอับเฉา เศร้าหมองกัน แรงกระทบทั้งหมดทั้งปวงนั้นมีประโยชน์ อย่างยิ่งสำหรับเราเรียนรู้ พระธรรมคำสอน นะจะเบิกบานจะมีความมั่นใจ ก็เชื่อเหลือเกินผู้สูงวัยทั้งหลายนั้น นะก็จะต้องเข้าใจเรื่องชีวิต ของตน ว่าเกิดความเสื่อม ทุกๆด้าน นะจะเป็นผิวหนังเป็นกระดูกตาหูจมูกลิ้นของเรา ความทรงจำของเราก็เสื่อมไป นั่นหมายถึงเดินทางไปสู่ความว่างโดยธรรมชาติ เนื่องจากจะหมดโอกาสดูแลตนเองช่วยเหลือตนเอง อย่างแน่นอน ในไม่ช้า นั่นเองที่เราจะต้องมีการฝึกการเตรียมพร้อม ให้กำลังใจของตนนั้น มีความเพียร สิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยสำคัญนะ ศีลสมาธิปัญญา เป็นเส้นทางที่เราจะต้อง ระลึก สมทาน เพื่อจะให้เกิดที่พึ่งของตน และก็นำมาสร้างความเพียรของตน นะจนกระทั่งหมดหน้าที่ของตนไป นะเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นผู้ที่มีบุญและวาสนาได้มาพบมาเจอพระธรรมคำสอน ก็จะได้กำลังใจนะไม่ท้อถอย นะการที่เราเรียนรู้ธรรมะพระธรรมคำสอนนั้น ก็ฝึกตัวเองให้มีความร่าเริงเบิกบาน นะเต็มไปด้วย สติรู้จักตัวตนของตน สอนให้ตนนั้นเป็นผู้ที่เบิกบาน นะไม่ หมกมุ่น ว้าเหว ไม่ประทุษร้ายตนและคนอื่นไปด้วย เรื่องการสร้างสั่งสมไปด้วยบารมี <coughs> อย่างนี้ <coughs> นะถ้าเราสั่งสมไปด้วยบารมี <coughs> ก็จะทำให้ เราไม่เกิดความว่าง นะจะทำประโยชน์ให้เกิดเล็กๆน้อยๆ แต่ก็เป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของผู้สูงวัย นะเราได้เห็นกัลยาณมิตรต่างๆ เอาใจใส่เป็นธุระสอดส่อง นะดูแลซึ่งกันและกัน ก็จะไม่ทำให้เดียวดายไม่ทำให้อ้างว้าง แล้วก็ไม่ต้องรอคอย นะเป็นจิตสำนึก ที่สร้างที่พึ่ง ให้กลุ่มให้คณะได้เรียนรู้กัน นะจะไม่เดียวดายอย่างแน่นอน เพราะพระธรรมคำสอนจะสอนให้เราไม่เดียวดาย แต่จะสอนให้เรามีการฝึก ถึงความไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่าง เรายึดมั่นไม่ได้ เหตุจากความยึดมั่นไม่ได้ ก็ทำให้เรา ไม่ปล่อยปละละเลยชีวิต นะก็จะเต็มไปด้วย เห็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นนั้น เราก็จะต้องทำประโยชน์กัน นะตามสมควรที่มีโอกาสจะแสดงสิ่งที่เป็นจริงของชีวิต นะเพราะฉะนั้นถ้าเรายึดมั่นเส้นทางในพระธรรมคำสอนเอาแค่ศีลสมาธิปัญญา เราว่าค้นคว้ากัน ตลอดชีวิตของเรานะไม่ได้หมายถึงเรา ได้เรียนรู้แล้วเข้าใจแล้วยอมรับแล้ว แต่ไม่เคยจับต้องของความเพียรต่างๆว่าจิตใจที่เบิกบานนั้นเกิดขึ้นแบบไหนจิตใจที่เรียนรู้เรื่อง การวางใจเขาเรียนรู้กันอย่างไร นะการภาวนา แต่ถ้าสูงวัยเนี่ยนะ ภารกิจภาวนา ก็ต้อง มาเจริญสติไปด้วยก็จะทำให้ดูแลตนเอง เคลื่อนไหวตนเองไปสู่หน้าที่ภายนอกได้ แต่ถ้าเราจะหลับหูหลับตาภาวนาทางเดียว ก็ต้องพิจารณาเหมือนกัน ว่าจะมีประโยชน์ เกิดขึ้น มีกัลยาณมิตรเกิดขึ้น มีการสืบทอด กันเกิดขึ้นหรือไม่ ก็จะต้อง แลกเปลี่ยนกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน นะพระธรรมคำสอนเป็นของที่ปราณีต ไม่ใช่มีสิ่งที่เราเข้าใจ แต่เราไม่เคยเข้าถึง การที่เราเข้าถึง ก็ไม่ได้หมายถึงเราประจักษ์แจ้งทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นการศึกษาเรียนรู้สัจธรรมในพระธรรมคำสอนเป็นผู้ที่มีโอกาสอย่างยิ่ง ในผู้ที่เกษียณอายุนะ60 ขึ้นไป ก็จะทำให้เรา ได้มีโอกาสสั่งสม นะ เป็นกำลังใจนะเป็นเป้าหมายของความไม่ว่าง ทางสติระลึกให้รู้จัก สภาวะที่เกิดขึ้นต่างๆของตัวเรา นะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นสิ่งต่างๆที่ดับที่เสื่อมไป ถ้ารู้สิ่งเหล่านี้เท่ากับเราอยู่ในสภาพธรรมเหมือนกัน นะวันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ